พี่น้องอย่าลืมว่าทุกครั้งที่พี่น้องไปเข้าคูหาเลือกตั้งไปกากบาทนั่นแหละมันเอาอำนาจของพี่น้องไปหมดแล้ว แล้วสี่ปีมากลับมาครั้งหนึ่ง แล้วถามว่าช่วงสี่ปีมีอะไรไหม นิดนิดหน่อยหน่อย นั้นผมว่าจากนี้ไปให้พี่น้องได้รับรู้เลยว่าพวกเราไทยภักดี เราศึกษาเรื่องนี้ต้องการจะทำให้ชีวิตพี่น้องดีขึ้น ต้องการจะทำให้พี่น้องปลดหนี้ได้ เราค่อยๆปลดหนี้ไปเรื่อยๆบนหลักการที่จะทำให้ข้าวเปลือก โดยเฉพาะหอมมะลิ พี่น้องจะต้องได้ราคาไม่น้อยต่อเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษีมาแจก งั้นสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงผมเชื่อว่าพี่น้องก็จะสามารถทำไร่ทำนาและมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น สามารถปลดหนี้ได้ เอาไหมครับพี่น้อง เอาไหมครับ เอาไหมครับเอานะฮะถ้าพี่น้องจำไว้นะพวกผมหมอวรงค์นะพรรคไทยภักดี วันนี้มาบอกความเป็นจริงให้พี่น้องรับทราบเพราะพี่น้องไม่เคยรู้หรอกพี่น้องอาจจะรู้ว่าเอ้ยโรงสีมันรวยเว้ย แต่พี่น้องไม่รู้ว่าผู้ส่งออกก็โคตรรวย และพี่น้องก็ไม่รู้ว่าบริษัททำข้าวถุงโคตรรวย นั้นทำไมพี่น้องจนทำไมพี่น้องลำบากเพราะพี่น้องไม่รู้ว่ามันมีการคำนวณโครงสร้างราคาข้าวที่ให้ประโยชน์กับพ่อค้า แต่เอาเปรียบชาวนา เพราะมันรู้ว่าพี่น้องชาวนาไม่รู้เรื่อง แต่วันนี้พวกผมถือว่าผมมาบุกในหมู่บ้าน พรรคไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มาบุกพบพี่น้องชาวไร่ชาวนาในหมู่บ้านแห่งนี้ และเราจะเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงในการจัดการปัญหาเหล่านี้เพื่อให้ชีวิตของพี่น้องชาวไร่ชาวนาดีขึ้น